จะหมดนี่สักพักเลย นี่อยู่ที่มือ <laughs> โอเคจะช่วยกันให้น้องซิวปลานะปลาเลยฟูยปลาเบาๆอยู่ใกล้ๆเลย1 2 3เว้ยอุ้ยสุดยอด หมุน ใกล้จัดไหม โอ้ดูโอ้กลัวแดดนะเนี่ยแม่มามากลัวแดดแต่งตัวซะโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวเราจะไป คาด หญ้าให้มันลงมานะครับเพื่อที่จะว่าเวลาน้ำมันลดแต่มันจะได้ไม่อยู่ตรงโคลนนะครับผม แล้วเราจะรอให้น้ำมันหมดแล้วเราจะไป ลงปลากันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้น้องซิวอยู่บ้านย่าอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นหน่อยหนึ่งคาดหญ้าเดี๋ยวไปช่วยพ่อก่อนโอเคครับเดี๋ยวเจอตรงนู้นเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นก่อนไปเลย นี่น้ำนี่ยังเต็มอยู่เลยนะครับนี่ โอ้โห พรุ่งนี้สูบทั้งคืนน่ะเราต้องมาเฝ้าด้วยครับเนี่ย ไว้รอน้องซิวโตก่อนเนี่ยเราจะมานั่งเฝ้ากัน ตอนนี้ยังไม่โตมาเฝ้าไม่ได้เฝ้าไม่เป็น นี่โอ้โห นี่เรามาดึงออกให้หมดเลย
น้ำเยอะแดดเยอะเอาเรื่องเหมือนกัน
น้ำเยอะ น้ำก็เยอะแดดก็เยอะนะครับร้อนมาก ไป อุ้ยฉี ชาวนา
เราจะเป็นชาวประมงหนึ่งวันนะ
<laughs> ไปช่วยปู่ ชาวประมงหนึ่งวันประมงหรือเปล่าหรือว่าชาวคลอง ไป เดี๋ยวเจอกันช่วยปู่กัน ดูดิ พรุ่งนี้อย่านกเต็มเลยพรุ่งนี้นกอ่ะ
ใช่ว่านกตัวใหญ่มากแล้วก็จะมากินปลาเรา
เดี๋ยวรอดูนกใช่ เหมือน2 ปีที่แล้วแบบ2 ปีที่แล้วนี่ไงเราก็จะมาตบผักบุ้งเขาเรียกผักบุ้งมันเนี่ย
ใช่ของกุ้งนา
ผักบุ้งนาอยู่เหนียวๆนะครับนี่แล้วน้ำไปลงอยู่ในน้ำข้างล่างแล้วนี่โอ้โหเกี่ยวกัน กว่าจะหมดนี่สักพักเลย นี่อยู่ที่มือ <laughs> โอเคช่วยกัน ดูเคลียร์โอเคครับไป ทำก่อนลุยลุยลุย อันนี้นะครับก็สุดท้ายแล้วเหนื่อยมากครับใครที่ไม่เคยลองทำนี่ต้องมาลองทำดูนะครับแค่ ลากกอผักบุ้งเนี่ยโอ้โห แทบจะหมดแรงกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ดูว่าต่อไปทำอะไรหรือว่าจะมารอดูพรุ่งนี้กันเลยนะครับโอเคปะ โอ้โคตรเหนื่อย เราก็ลอก ผักบุ้งกอผักบุ้งเสร็จแล้วนะครับเหนื่อยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่ามันเครื่องสูบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะไปพักนะครับนี่ ปี2 ปีที่แล้วนะเรามาแค่รอลงหญ้ากันอย่างเดียวใช่ไหม 2 ปีที่แล้วเรารอลงหญ้ากันอย่างเดียว
ใช่แต่ปีนี้เรามา น้ำรอบคลองด้วย
ใช่รอลงรอบคลองไม่ต้องทำอะไรรอลง <laughs> ปีนี้นะครับมา ลอกหญ้าด้วยโอเคเดี๋ยวรอดูว่าก่อนว่าจะทำอะไร ตอนนี้เราก็กลับไปพักก่อนเดี๋ยวเตรียมตัวพรุ่งนี้ นะครับน่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวเราดูบรรยากาศต่อไปโอเค อ้าวตอนเย็นน้องซิวก็ไปหาซื้อของเล่นอันนี้5 บาทนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเมื่อพรุ่งนี้เราลงป่านะแต่วันนี้น้องซิวหาของเล่นมาให้เล่นก่อนดู เล่นยังไงครับ เอาวันชิ้นแรกโชว์เขาอยากโชว์นะทำไงอ่ะ เฮ้ยเขาจะปาละ ปลาเหรอปลาไปกระจายเหรอ เอาไงฟูเอ้ย <laughs> เฮ้ยปิวอยู่นะเดี๋ยวลองปลาให้ดูนี่นะครับนี่ได้มาแล้วนี่ปลาจะกระจายปลาจะปลาให้ดูอย่างนี้นะ ฟู เข้ารถไปแล้ว นี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องซิวปลาเดี๋ยวให้น้องซิวปลา ให้น้องซิวปลานะปลาเลยฟูปลาเบาๆปลาแรงมันก็ไม่ไปสิครับ พร้อมนะ1 2 3ปลาช้าๆเฮ้ยอยู่ไหนแล้ว ได้อยู่นะ นี่เดี๋ยวปลาคืนให้น้องซิวนะ นี่ปลาคืนให้น้องซิวนะ โอเคไปรับเจ้า รอดเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูของเล่นชิ้นต่อไปของน้องซิวนะครับเขาเลือกมาเองเลยนะ อันนี้เป็นของเล่นชิ้นที่สองนี่ใครเคยซื้อมาเล่นบ้างครับเป็นของเล่นแบบของเล่นโบราณแบบเด็กๆนะ5 บาทเอง นี่โอ้ ก็จะเอาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็นี่ใส่ ไม่เป็นไรครับของเล่น5 บาทเนาะไม่เป็นไรมันแตกก็เลยแกะออกไปเลยแต่ว่าลองแล้วแรงมากไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นเดินไปตรงนู้นครับไปตรงนู้นเดี๋ยวให้ซีลองแรงนะแรงอยู่ ยังเล่นได้1 2 3ดึงขึ้น น้องซีพร้อมยัง พร้อมยังครับ1 2 3ช้าๆ มันมาหาปลาเอาไว้เอาไว้ครับพร้อมยังครับไปกดขึ้นเลย เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ โอเคครับมัน5 บาทเนาะ มันอาจจะโดนแดดมันเลยกรอบ ก็เลยเดี๋ยวไปซื้อใหม่เดี๋ยวดูของเล่นอันสุดท้ายนะครับไป นี่คือของเล่นชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นปืนยิงยางหนังกระติกนะครับน้องซีอยากลองนี่น้องซีเอานี้เกี่ยวตรงนี้ อันนี้เกี่ยวข้างบน เกี่ยวหัวแล้วก็ไปดึงเหลืองๆตรงนี้ อยากรู้ว่ามันยิงได้ไหมเดี๋ยวเรามาหาที่ยิงกัน ตรงไหนดีนะ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนอันนี้เขามีวัวให้เป็นไดโนเสาร์อะ เป็นไดโนเสาร์ตัวนึงอ่ะให้ซื้อเล็งดิมาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยยิงโดนไหม เฮ้ยใกล้ไป โอ้โหนี่ไงก็โดนอ่ะอย่างนี้พอ1 2 3ยิง เอาไปแล้วหนังกระติกไปแล้วโดนไหมไม่โดน เดี๋ยวให้ต้องซีอีกรอบนึงครับจู่ใกล้ๆเลย1 2 3เว้ยโอ้ยสุดยอดเป็นไงแรงไหม โอเคครับ
ป้าครับ
ฮะ
เมื่อกี้ตูบางขึ้นหนักกาย
โอ้ปลาเมื่อกี้ต้องซื้อปลานะขึ้นข้างบนโอเคครับมันสนุกไหม
สนุก
โอเคครับเดี๋ยวเรารอดูบรรยากาศในวันพรุ่งนี้เนาะดูบรรยากาศในวันพรุ่งนี้ว่าน้องซิวจะจับปลายังไงน้องซิวไปหาเพื่อนนะน้องซิวไปเล่นกับเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไป เห็นพวกเตรียมรอกินบุฟเฟ่ปลาไหมครับ อาจจะกินหอยเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมครับโอ้ ดูดิโอ้รอไว้ของกินรอเต็มเลยเฮ้ยรอดูเดี๋ยวอุ้ยฝูงเต็มฝูงเลย เดี๋ยวใกล้ได้อีกไหมได้แค่นี้นะเนาะโอ้โหดูรอ รอน้ำรถกันเดี๋ยวจะไปกินโอเคครับเดี๋ยวเรามาถึงตอนเช้าแล้ว นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าแล้วนะครับนี่ แต่ก็ไม่เช้ามากเหมือนทุกปีนะนี่เดินเข้าคันนาแล้วจะไปรอน้ำให้หมดเสร็จแล้วเราจะได้ลงกันนะครับนี่ โอเคน้องซีไปอยู่นู่นนะน้องซีเดินไปนู่นแล้วโอเคไปเลยนะครับเตรียมตัวเตรียมตัว น้องซีมาเดินดูอะไรเนี่ย อ๋อรอเอาน้ำออกโหน้ำยังไม่หมดเลย นี่ดู เมื่อกี้ฝูงหนึ่งนี่ฝูงหนึ่งนะเห็นไหมครับเนี่ย น้องซีเดินไปดูดิ โอ้โห ดูดิ เขามากินหอยนะนี่ซีกำลังเดินไปดูนะครับ สุดยอดเลยไป โอ้โหระวังนะครับระวังนะครับโอ้ยดูไล่นกโอ้ยนกบิน โอ้ยบินแล้วบินแล้ว เขาเดินมาไล่นกครับเขาอยากเดินมาไล่นก อย่างเงี้ยโอ้โหบินดูดิ ดูดิ โอ้โห ดูดิโอ้โหบินยังสวยอ่ะ ไปเราเดินกลับกันเดี๋ยวเรารอน้ำหมดแล้วเราก็จะได้ลงปลากันนะครับ น้องซิวครับเรามาทำอะไรครับ
จับปลาครับ
เรามารอจับปลาใช่ไหมตอนนี้เรารออะไรครับ
เราจับปลา
มีในตอนเรารอน้ำเลย
ความรถ
น้ำแห้ง โอเคครับป่ะ let's go เดินกันเลย เขาอยากไปไล่นกดู โอ้โห บอกน้องซิวสวยไหมดูนะครับนะไง ทำท่าสวยดิทำท่าสวยหมุนหมุนหมุน หมุน ดูนกหน่อย สวยฮะสวยไปไปกลับมากลับมา นี่กำลังเอาปลาขึ้นกันนะครับนี่สุดท้ายละเสร็จแล้วเนี่ย เยอะมากปลาช่อนเยอะ นี่งุ่นทางนู้นก็คัดแยกปลากันอยู่นะครับ สุดยอด เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย คนมานั่งพักดู โทรศัพท์ พัดลมดับไปแล้วเราจะพัดลมดับกำลังย่ากำลังคั่วปลา นะครับนี่ คนทำงาน <laughs> ทำคนพักก็พักเดี๋ยวมาดูปลามันยังมีแต่ปลาตัวเล็กๆกับแต่ปลาข้อยังแอบอยู่เดี๋ยวเราพาไปดู ก็เหมือนเดิมนะ โอ้โห เยอะไหมเยอะไหม อันนี้ลอยมันน็อกปลาช่อนอยู่ตัวใหญ่อยู่นู่นนะ เยอะมาก ระหว่างรอแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับนี่ คนดูหนังก็ดูไปก่อน นี่เป็นไงครับนี่คือวิถีชีวิต
ชาวประมงหนึ่งวัน
ชาวนา ชาวนา
เรามาเป็นชาวประมงหนึ่งวัน
ใช่ดูเนี่ยดูเราซื้อกาจับปลาเปล่า
ดูปลาดูปลาเรา
กาจับตัวใหญ่ไหมเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยจับ
ค่ะดิ
จับดูดิลองจับดิ จับเลยจับเลย
ที่เราจับตรงนี้
ลองจับดูตัวไหนอยากจับ
เสื้อผ้าแค่ทั้งนู้นด้วยกันหลังบ้าน
โอ้ ปลานิลตัวใหญ่มากเลยนะ
ที่มันบอกไม่เอาอะไรเลย
กล้าจับไหม
กลับ ไม่เลย งานศพอ่ะ น้องซิวเดี๋ยวมันทิ่มมัน
พอแล้วครับพอแล้วครับโอเคซื้อปิดคลิปให้ป้าหน่อย
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ถึงด้วยครับ
โอเคครับไงครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องหยวนซิวนั่นเลยครับโอเคไปก่อนนะครับอยู่ปลานิลตัวเบลอเลย นี่ ปลาช่อนเยอะมากเลยนะครับนี่
ว่ากลับมืด
ปลาช่อนนี่อยู่ในกระชังนี่เห็นไหมครับ ปุ้มเบอะเยอะเยอะเยอะ โอเคครับไปก่อนนะบ๊ายบาย น้องซิวบ๊ายบายครับ โอเค